ดวงประจำวันของวันนี้นะมาดูกันว่าแต่ละวันเกิดจะมีดวงเป็นอย่างไรกันบ้างเริ่มจากคนที่เกิดวันอาทิตย์วันอาทิตย์วันนี้นะเป็นวันที่ดูเหมือนกับจำเป็นจะต้องพูดต้องอาศัยเครดิตต้องอาศัยความน่าเชื่อถือคนเกิดวันอาทิตย์วันนี้เนี่ยมันก็มีข้อดีอย่างหนึ่งคือดูเหมือนวาจาใช้การได้ดีคนเกิดวันอาทิตย์นะถ้าหากว่าไปคุยไปเจรจาไปตกลงกับใครเนี่ยคำพูดมีน้ำหนัก สิ่งที่เราตั้งใจคาดหวังว่าจะได้รับการตอบรับที่ดีมี สิ่งที่เราตั้งใจคาดหวังว่าสิ่งเนี้ย จะขายได้จะสำเร็จจะ say yes จะตกลงแบบนี้ได้คนเกิดวันอาทิตย์นี่จำเป็นนะที่จะต้อง เดินทางออกไป อยู่ที่ไม่ได้ถึงแม้ว่าสภาวะนี้ไม่อยากเดินทางแต่ว่าถ้าหากเดินทางแล้วมันดีกว่าอยู่นิ่งๆถ้าเกิดว่าจำเป็นก็ต้องอาศัยการป้องกันตัวต่างๆนานาดังนั้นไม่เป็นไรสำหรับคนเกิดวันอาทิตย์นะ เน้น ว่าถ้าไปแล้วเนี่ยรีบไปรีบกลับ พูดจากระชับฉับไวไม่ต้องพูดเยอะเพราะว่าคำพูดมีน้ำหนักดีแม้แต่นะจะไปตกลงกับใครสมมติไปงอนกับใครเงี้ยคนเกิดวันอาทิตย์วันนี้เนี่ยนะสามารถที่จะง้อแล้วก็สำเร็จได้ง่ายถ้าเกิดว่าเป็นเรื่องของความรักใช่ไหม ก็สำเร็จไม่ยากถ้าเป็นเรื่องของการเงินธุรกิจเนี่ยก็ตกลงเรื่องเงินทองดีนะคนเกิดวันอาทิตย์วันนี้นะเสริมดวงได้วิธีเสริมดวงเนี่ย ก็ถ้าหากว่าเราจะใช้เรื่องความรักข้อ1นะตะกรุดโยนีถ้าใช้เรื่องเงินเนี่ยข้อ2คือยันโอมรวยแปดทิศแต่ถ้าเกิดเน้น2อย่างเลยกำไรมนตรามหายันข้อ3ต่อมาคนเกิดในวันจันทร์ เป็นวันที่ผู้ใหญ่โปรดและก็ปลื้มดีเหลือเกินคนเกิดวันจันทร์วันนี้นะดูเหมือนกับว่า ถ้าทำงานใช่ไหม เหมือนผู้ใหญ่เขาก็ พร้อมที่จะให้ความช่วยเหลืออยู่นะ มันจะมีลักษณะบางอย่างคือ ถ้าหากว่าคนน่ะ ต้องทำงานที่ต้องเจอผู้ใหญ่ แล้วผู้ใหญ่เขารักเขาโปรดเขาปลื้มเขาเมตตางานก็สะดวก ไปขอกู้ไปขอความช่วยเหลือ จากคนจากสถาบันองค์กรเขาก็รู้สึกว่าสะดวกใจที่จะให้ความช่วยเหลือเราดูน่าเชื่อถือ ถ้าหากเป็นเรื่องของความรักเนี่ยมันมีดีอย่างเสียอย่าง คนกับวันจันทร์นี่เสน่ห์แรงบอกไว้ก่อนเลย เสน่ห์แรงมากไม่รู้ว่าจู่ๆก็มาจากไหนนะมาให้เราต้องตัดสินใจ แต่ในความที่เราเสน่ห์แรงนั้นข้อเสียก็คือต้องระวังเรื่องของสถานภาพ คนที่จะเข้ามา ก็ต้องเช็คให้ดีว่า เขาพร้อมหรือเปล่าที่เขาจะมีสถานภาพที่มีความสัมพันธ์กับเราได้นะจริงๆนะเข้าใจอาจารย์ใช่ไหมเรื่องของความเป็นโสดของคนก็ต้องดูด้วยทีนี้คนเกิดวันจันทร์เนี่ยนะถ้าหากว่า เข้ามาหาเราแล้วเราก็ต้อง บริหารให้มันอยู่ใน เรื่องของธุรกิจการงานการเงินให้มันอยู่ตัวอย่าไปเหมือนกับว่าใช้เวลานั้นเพียงเพื่อความรักความโรแมนติกอย่างเดียวเพราะพูดง่ายๆว่าวันเกิดวันจันทร์วันนี้เนี่ยถ้าหากว่าไปติดต่องานไปคุยกับคนนะไปทำการทำงานอะไรก็แล้วแต่ เราอ่ะใช้ความมีเสน่ห์ของเราซึ่งวันนี้เสน่ห์แรงใช่ไหมให้เป็นประโยชน์กับเรื่องของการงานจะเกิดประโยชน์สูงสุดดังนั้นเกิดวันจันทร์ถ้าเน้นๆเลยเหมือนเดิมเรื่องเสน่ห์ก็ตะกรุดโยนีข้อ1เรื่องเงิน นะยันโอมข้อ2เรื่อง2อย่าง 2 in 1 เลยก็กำไลมนตราหายันข้อ3แล้วแต่ว่าจำเป็นต้องใช้ ต่อมาเกิดวันอังคาร วันอังคารนี่มีลุ้น2เรื่อง เรื่องแรกคือ ถ้าเป็นเรื่องของความรักความสัมพันธ์เนี่ยนะ วันนี้เป็นวันที่ยังคลุมเครือ คล้ายๆกับว่าไม่รู้จะเอายังไง เรื่องความรักเนี่ยไม่รู้จะเอายังไงเธอกับฉันเราจะลงเอยกันยังไงหรือว่าเธอจะเลือกเขาฉันจะเลือกเธอฉันจะเลือกเขาโอ้มันมีประเด็นในเรื่องของความรักที่ต้องตัดสินใจแล้วแบบว่ายังถือว่าไม่สิ้นสุดอ่ะไม่ได้รับข้อสรุปยังไม่ final สักทีแต่อย่างไรเสียคนเกิดวันอังคารเนี่ยมันก็ยังไม่ถึงกับเสียหายเพราะมันยังมีเรื่องของเงินเนี่ยเข้ามาคนเกิดวันอังคารเนี่ยนะวันนี้มีโอกาสได้เงินแบบ ซ่อนเร้นได้เงินแบบใต้โต๊ะได้เงินแบบลับหลังได้เงินแบบได้เงียบๆแล้วอย่าบอกใครเพราะถ้าหากว่าเราบอกเนี่ยมันจะเจอส่วนแบ่งมันจะเจอจู่ๆก็จะมีคนที่อยากมาหาเข้ามาทันทีดังนั้นไม่แนะนำให้จะต้องเหมือนกับไปบอกใครถ้ามีเงินเข้ามานะ ส่วนเรื่องความรักก็อย่างที่บอกย้อนกลับไปอีกทีคือความรักจะไปคาดหวังว่าต้องได้คำตอบวันนี้เขาเรียกเลี้ยงไปก่อนคุยไปก่อนความสัมพันธ์สมมติงอนกับใครหรือยังตกลงเรื่องความสัมพันธ์กับใครไม่ได้เนี่ยอย่าเพิ่งไปเร่งเร้า อย่างบางคนนะอาจารย์บอกให้ คนเกิดวันอังคารหรือทุกวันก็แล้วแต่เวลาที่เราอ่ะยังคุยเรื่องความรักไม่ลงตัวก็เพราะว่าเสน่ห์มันยังไม่เต็มที่เป็นอาจารย์ง่ายๆเลยเอาตะกรุดโยนีข้อหนึ่งเนี่ยแหละ ตะกรุดโยนีข้อหนึ่งเนี่ยเอาไปพกไว้ใกล้ตัวให้พลังเสน่ห์มันเลี้ยมมันเปี่ยมล้นเต็มที่พอพลังเสน่ห์มันเปี่ยมล้นเต็มที่เสร็จแล้วนะมันก็ไม่ยากในเรื่องของการที่เขาจะติดต่อมาคุยแล้วก็คุยง่ายแบบนี้นะคนเกิดวันอังคารให้ใช้ข้อหนึ่งน้ำเลยก็คือเรื่องของตะกรุดโยนีนี่เน้นมากๆต่อมาเกิดพุธ เป็นวันที่หนักแล้วก็เหนื่อยที่สุดนะวันนี้คนเกิดวันพุธภาพรวมเนี่ยเป็นวันที่เจอปัญหาเก่า เป็นวันที่เจรจาหรือคุยเรื่องที่ใหญ่ๆแล้วก็รู้สึกว่าต้องออกแรงเยอะมากที่สุดในบรรดาเกิด7วันใครเกิดวันพุธวันนี้นะโอ้เขาเรียกบีบหัวใจ คุยยากคุยเย็นถ้าเป็นเจ้าหนี้ก็ทวงยากทวงเย็นอ๋อเดี๋ยวอาจารย์จะบอกให้สำหรับคนที่เป็นเจ้าหนี้ทุกคนเลยนะ เจ้าหนี้มี2อย่าง เดี๋ <laughs> ยวพวกเราฟังดีนะเจ้าหนี้มี2อย่างคือ1เจ้าหนี้หัวใจ คือเขามีอะไรบางอย่างที่ต้องแบบต้องผูกพันกับเราอ่ะ เรื่องของความรักอ่ะมันต้องมีคำตอบมาหรือสองเป็นเจ้าหนี้ทางด้านการเงินอยากให้เขาเนี่ยเคลียร์ให้เราใช้เพชรพยาธรเพชรพยาธรเนี่ยนะเป็นวัตถุมงคลที่เป็นเทพเหมือนกับกามเทพเนี่ยท่านจะคอยดลจิตดลใจคนให้รักกันดังนั้นเนี่ย แม้แต่ใช้เรื่องความรักก็ทำให้เขารักเราเอาวางไว้ใต้หมอนตอนนอนนะก่อนนอนนะพกไว้ใกล้ตัวตอนเจอเขาหรือตอนที่คุยเขานะจะคุยทางใกล้ทางไกลได้หมดนะถ้าใช้ในการทวงหนี้เนี่ยวางไว้ใต้หมอนนึกถึงหน้าลูกหนี้คนนี้เอาไว้สมมติคนนี้เลยอ่ะเน้นๆเลยอ่ะจะต้องเอาเงินมาให้เราพรุ่งนี้นึกถึงหน้าลูกหนี้เอาไว้ชัดนะถ้าเกิดไปคุยกับเขาจะทางใกล้ทางไกลเจอหน้าหรือว่าโทรคุยหรือแชทคุยก็แล้วแต่เอาเพชรพยาธรไว้ใกล้ตัวแบบนี้นะวันนี้เห็นแอดมินเขามีโปรโมชั่นอะไรไปติดตามมาเองนะ ต่อมา คนเกิดพุธในเมื่อคุยยากเราก็ใช้ลักษณะของการคือเวลาที่คนจะคุยยากเนี่ย ส่วนหนึ่งอ่ะมันเป็นเรื่องของเงินส่วนหนึ่งเป็นเรื่องของความสัมพันธ์ ถ้าเงินและความสัมพันธ์เนี่ยจัดการได้เนี่ยลงตัวเนี่ยไม่ยากคนเกิดพุธอาจารย์แนะนำให้ใช้ข้อ3คือกำไลมนตามหายัน และจะได้ครบเลยทั้งเมตตาทั้งเงินดังนั้นไอ้เรื่องของ กิจการที่เราตั้งใจคาดหวังว่าจะเป็นเรื่องใจเรื่องเงินก็ได้ง่ายนะคนเกิดวันพุธนะใช้ข้อ3นะกำไลมนตรามหายันต่อมาคนเกิดวันพฤหัสบดี วันนี้พฤหัสบดีเป็นวันที่ งานใหญ่ๆสำเร็จเป็นวันที่ได้รับความช่วยเหลือเกื้อกูลอุปถัมภ์ถ้าใครรอผลการ พิจารณาจากธนาคารถ้าใครรอผล การเรียกเข้าทำงานถ้าใครรอผลเรื่องของการที่ได้อะไรนะ ได้คำตอบจากคนรักได้คำตอบจากเรื่อง กิจการการงานเรื่องสินค้าลูกค้าจะซื้อไม่ซื้อวันนี้แหละแล้วผลค่อนข้างเป็นไปในทางบวกดูจากรูปการและคนเกิดพฤหัสบดีจะได้ความสำเร็จไปโดดเด่นทางเรื่องการงานซะเยอะ ทีนี้สิ่งที่สำคัญคืออะไรสิ่งที่สำคัญก็คือคนเกิดพฤหัสบดีเนี่ยนะ จะต้องมุ่งเน้นเลย ว่าทำหน้าที่ให้เป๊ะไม่ให้ขาดตกบกพร่องให้รักษาเครดิตให้ดีคือพูดง่ายๆพิสูจน์ตัวเองให้ได้มากที่สุดแล้วก็จะเป็นช่วงจังหวะที่เราเนี่ยนะใช้ชีวิตนะวันนี้นะอย่างสง่างามอะไรที่อยากให้สำเร็จ และรักษาหน้าที่ของเรารักษาความเป๊ะอย่าให้มันมีอะไรขาดตกบกพร่องแบบนี้สำเร็จได้ง่ายพระสดีเป็นอีกคนหนึ่งนะที่ใช้ข้อ3กำไรมนตรามหายันแล้วได้ทั้งเมตตาทั้งเงินทองน่ะดีมากดังนั้นไปเลือกข้อ3นะกำไรมนตรามหายันสำหรับคนเกิดพฤหัสบดีต่อมาคนเกิดวันศุกร์ ศุกร์นี่มันเหมือนกับว่า มันมี ความขัดแย้งในตัวเองอย่างหนึ่งคือ คิดอะไรบางอย่างอยากจะพูดอยากจะบอกออกไป แต่ พูดไม่ได้บอกไม่ได้ต้องทำเงียบๆในขณะเดียวกันนะมันจะมีอาการคล้ายๆหน้าชื่นอกตรมคนเกิดวันศุกร์อาจารย์แนะนำ2ข้อวันนี้ข้อแรกคือสิ่งที่เป็นความลับยังคงต้องเป็นความลับอยู่ อย่าไปแพร่งพรายบอกใคร ข้อ2สิ่งใด ที่คนเกิดวันศุกร์เนี่ย จำเป็นน่ะ จะต้องเปิดเผย เช่น ในขณะที่เราครุ่นคิดหรือมีความเครียด แต่หน้าตาเราต้องเปิดเผยกับผู้คนนะเราต้องยิ้มแย้มแจ่มใสจะว่าน่าชื่นอกตมก็ทำไปก่อนเพราะคนเกิดวันศุกร์เนี่ยดูเหมือนกับว่าวันนี้เป็นวันที่จำเป็นมากๆๆๆที่จะต้องรักษาหน้าตาในขณะที่เรามีความครุ่นคิดอะไรก็แล้วแต่แต่ว่าการแสดงออกของเราอ่ะจะต้องแบบแช่มช้อยจะต้องอ่อนละมุนแบบนี้จึงจะดีคนเกิดวันศุกร์นะ ให้ใช้ตะกรุดโยนีหรือว่ายันโอมก็ได้ถ้าเน้นเสน่ห์ก็โยนีข้อ1ถ้าเน้นเงินก็ยันโอมข้อ2ต่อมาคนเกิดวันเสาร์ จะต้องเจอการตัดสินใจที่ค่อนข้างเด็ดขาดคนเกิดวันเสาร์วันนี้คำเดียวเลยอาจารย์พูดสั้นๆเด็ดขาดแล้วก็ชัดเจนแล้วสิ่งที่เป็นงานที่ตั้งใจมุ่งหวังจะสำเร็จคนเกิดวันเสาร์นะวันนี้กั้นใจไปเลยปกติพูดน้อยวันนี้พูดเยอะๆแล้วก็ยืนการสิ่งที่เป็นสิทธิ์ของเราสิทธิ์ในความรักสิทธิ์ในเรื่องของตัวเงินการงานการเงินจะสำเร็จดีมากคนเกิดวันเสาร์วันนี้ดวงดีที่สุดแต่จะต้องลงมือทำลงมือพูดคนเกิดวันเสาร์นะอาจารย์เน้นเลยนะให้ใช้ข้อ3กำไรมนตามหายันจะได้ครบทั้งเสน่ห์ทั้งเรื่องเงินขอให้ทุกๆวันเกิดเนี่ยนะได้ครอบครองวัตถุมงคลที่เหมาะสมกับตัวเองรู้ดวงเป็นแนวทางแล้วเจอกันทุ่มหนึ่งตอนตรวจดวงชะตาส่วนตัวกับทุกคน